คืบหน้าอาการบาดเจ็บของแนนทัดดาวนึกแจ้ง นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกระหว่างทีมชาติไทยกับเบลเยียม เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ประเทศตุรกี ล่าสุดฝ่ายแพทย์และวิทยาศาสตร์การกีฬาสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้แถลงการบาดเจ็บ เบื้องต้น มีอาการบาดเจ็บหลังบริเวณเอวส่วนล่างด้านซ้าย ไม่สามารถลุกยืนได้ จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล ผลการตรวจร่างกายไม่พบการบาดเจ็บหรือมีอาการผิดปกติของเส้นประสาท จากภาพถ่ายด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ พบบริเวณเอวส่วนล่างมีการหักของกระดูกระยางข้างซ้ายของกระดูกสันหลังส่วนเอวข้อที่หนึ่งและสาม ซึ่งเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อสันในที่ใช้ในการงอสะโพก สันนิษฐานว่าเกิดจากการเกร็งอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อสันในขณะที่ล้ม และกล้ามเนื้อกระตุกเป็นเหตุทำให้กระดูกหัก การรักษาของทัดดาวที่ตุรกี แพทย์ได้ให้การรักษาแบบประคับประคอง ทีมแพทย์ของสมาคมจึงได้มีการปรึกษากันและลงความเห็นเบื้องต้นว่า สามารถรักษาได้ด้วยวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัด จะใช้ระยะเวลาในการรักษาประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ และแนะนำให้กลับมาตรวจละเอียดที่ประเทศไทยโดยเร็วอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกำหนดแนวทางในการรักษาให้เร็วที่สุด สมาคมได้ประสานงานกับผู้ฝึกสอนแล้วกำหนดให้ทัดดาวกลับมาตรวจรักษาที่ประเทศไทย โดยจะเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ และเข้าพักตรวจและรักษาที่โรงพยาบาลปิยเวช โดยทีมแพทย์ของสมาคมจะประสานกับทีมแพทย์โรงพยาบาลปิยเวชเพื่อดูแลรักษาให้ทัดดาวหายเร็วที่สุด เพื่อกลับมาช่วยทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปลายปีนี้ ก่อนหน้านี้หลังจบการแข่งขันที่ไทยเอาชนะจีนได้ สามต่อสอง เซต โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยและเพื่อนๆ ได้เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจทัดดาวที่ห้องพัก สำหรับนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจะมีเวลาพักร่างกาย เก้า วัน ก่อนจะลงแข่งขันศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ สอง กับทีมแคนาดาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์